บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ อ่ะ เลาะฝั่งโขงแล้ว บัดนี้ก็สิย่างขึ้นไปหาแนวอยู่แนวกิน ไปหาทีมงาน เอาแม่นหยังเฒ่า เขาเจ้าเป็นหยังคือแซวแซวมาแท้ อ๋อ เขาเจ้าจักรยานเพื่อสุขภาพติ เอา เขาเจ้ามาหยังขึ้นหลายแท้บัดที่นี่ มาเยอะมาก มาจากไหนพ่อ เพิ่นคือมาหลาย มีรถอำนวยความสะดวก พื้นที่พร้อมเรียบร้อยทุกอย่าง <laughs> สวัสดียามเช้าพ่อ มาแต่ไสเนาะเนี่ยครับนี่
ผมมาจากบุรีรัมย์
มาแข่งกันงานเขานี่ติครับ
มางานนี่โดยเฉพาะ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
จากบัดนี้
ทรงศักดิ์ ทองศรี คนบุรีรัมย์เด้
ปั่นจากไสไปไสบัดนี้ครับบัดนี้
จะปั่นจากนี่ไปบึง ไอ้บึงโขงหลงบ่
ไปอำเภอบึงโขงหลง
ไปนอนพุ้น แล้วกลับมานี่
ไปนอนคืน
นอนคืนหนึ่ง คืนหนึ่ง แล้วกลับมานี่
อายุหลายปานใดแล้ว
มื้อใด
มื้ออื่น มื้ออื่น
ก็มื้ออื่น นี่ตัว ก็จะมานอนนี่
มื้อนี้มานอนพักแรมอยู่นี่ บ่ได้เล่นอยู่นี่ดิ
เป็นไส
เล่นอยู่ในบึงกาฬเฮานี่แหละครับ อยู่งานเฮานี่แหละ
โอ้ มื้อคืนเพิ่นพวกเพิ่นก็ไปอยู่
ครับ มื้อคืนเสียงอีสาน
มื้อแลงนี่ดิ
บ่ มื้อแลง มื้อแลงผมสิย้ายเวทีจากนี่ไปอัน
เอ้า
ไปบึงกาฬ
ผู้จัดการเวทีเลยนี่
แม่นครับ
แล้วเรือนี่
ธรรมดาเลยนี่ คนเวียดจะกินได้นี่
เรือแข่งที่นี่
เออ เพิ่นสิเอา เพิ่นเอาลงมาซ่อม เพิ่นสิข้ามไปแข่งอยู่ฝั่งตรงข้ามพ่อแม่ครับ
ครับ
โอ้ คือเป็นตาม่วนแต่บัดทีนี้เอา
ม่วนแล้ว
อายุหลายปานใดแล้ว
65
ปื๊ด แข็งแรง เกษียณอายุราชการก็เลยมา
แน่นอนแหละ แต่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับ
มีแต่อายุ
มีแต่วัยเกษียณ
60 ขึ้น
เอ้ย
80 เปอร์เซ็นต์
แข็งแรง เคยขี่ได้มื้อละจักกิโลป่ะ
ส่วนมากผมจะเน้นไปกลับไอ้ว่าอำเภอประคำ อำเภอร่องก็เช้าละ 50
เออ 40 โล จากไสไปไสก็ว่า จากประคำ ประคำไปนางรอง แล่นประจำ ผมแล่นประจำอยู่เส้นนั้น เส้นทางนั้น
ในถนนมันกว้าง
ครับ ถนนดี มีความสุขนะพ่อเนาะ
แน่นอนเลย
ของผมยังไงสิมีความสุขแบบนี้เอา
เอาเจ้าหาเงินครับเนาะ
ทำไมจะไม่มี โอ้ย มีแต่สาวเต้นทุกวันเลย
ใช่
เนาะ เบิ่งเยอะ
มันไม่มีเวลาไปรีแลกซ์ร่างกาย
มันอยู่นะ หาแต่เงินบ่ไหวเลยเจ้า
ครับ
เออ
มันก็ต้องสู้พ่อ ความจนมันน่ากลัว
แน่นอน
มันบ่มี ผมบ่ได้เป็นข้าราชการเกษียณ เพราะสินั่นเนาะ แม่น
คนเคยจนนี่เขาย้าน
บอกผม พ่อแม่บอกไว้เลยอย่าทุกข์ เฮ็ดหยังก็ซ่างอย่าทุกข์เพิ่นว่า ไปหาหลวงพ่อวัดมึงก็เคาะหัวให้ อันมึงจนเมื่อใดมึงตายเมื่อนั้นปะนะ หลวงพ่อปะ
แน่นอนแหละ
ตายเลยนะ อดข้าวกิน
เออ เอาเคาะหัวให้เด้อ ห้ามจนมานะ จนเมื่อใดตายเมื่อนั้นเด้อเจ้าพะนะ
ขอให้รวยรวยรวย
ขอให้รวยรวยรวย มากันเยอะไหมพ่อ
กับจากทีม 200 คน 200
ไม่ จากทีมงานจากบุรีรัมย์มา
20 กว่า ที่บุรีรัมย์
มีความสุขจากบุรีรัมย์นะครับ
มาจากบุรีรัมย์ ละหานทราย
ทั้งชุดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
บุรีรัมย์ ละหานทราย บ้านกรวด
ประโคนชัย
ประโคนชัย บุรีรัมย์
26 คนนะ
ละหานทราย บ้านกรวด ประโคนชัย
ครับ
ลำปาง
โอ้ มาจากลำปาง สวัสดีครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับ ยูทูบช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
บ่ธรรมดาเด้อ บัดนี้เจ้า ดังดังงานนี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
วันที่ 7 วันนี้
แม่นครับ
เดี๋ยวมาพอดี
ผมสิย้ายรถครับ
ไปนอนอยู่บึง
มื้อนี้มาพักแรมอยู่นำหลวงพ่อแล้ว
อะไรนะ กฐินอุ๋งอิ๋งวัน 30 นะ
30 ครับ โอ้ รู้จักกฐินอุ๋งอิ๋งด้วย นี่ FC ตัวจริงเลย
ดาวภูศรีวิไลอยู่
ครับ
เจ้าหัวหน้าชื่อหยัง สิได้ไปหา
เออ ผมชื่อยุทธครับ
ชื่อยุทธ หัวหน้ายุทธ สิได้ไปติปเป็นรางวัลนะ ไปหัวหน้ายุทธ
เป็นพิธีกรผู้อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งนั่นล่ะ
เออ
ครับ
ขอจับมือเนี่ย ขออนุญาต ขออนุญาต
เอา เดินทางปลอดภัยพ่อ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ มีความสุขพี่น้องครับ มีความสุขในวัยเกษียณ
ครับ ผมยังไม่เกษียณเนี่ย
ยังไม่เกษียณ
ยัง อยากมากับเขา
ครับ มีความสุข เมื่อไหร่ผมจะมีชีวิตแบบนี้สักที
นี่ผมก็หยุดงานมาดิ 3-4 วันนี่ดิ
นะ มีความสุข ทีมงานเพิ่นพี่น้องครับ อ้าว ไป เป็นจุดแวะพักไหว้หลวงพ่อใหญ่ครับ แวะมาไหว้หลวงพ่อใหญ่ก่อน มาจากบุรีรัมย์ครับ ทีมนี้ทีมบุรีรัมย์ ทีมบุรีรัมย์ คุณพ่อมาจากลำปาง รู้จักอุ๋งอิ๋งด้วย เดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงทุกคน แวะหลวงพ่อใหญ่ วันนี้แวะหลวงพ่อใหญ่ครับ กราบหลวงพ่อใหญ่ขอพรก่อน ครับ
นะ สถานีรถไฟนะ หาลุงมาแสนสุขเลยนะ เรียกบอกโตครับ ใครไม่รู้จักตบเลยแล้วก็ไปเอาข้าวกลับเลย
นี่ครับ เขาไปซื้อจากคนละคันไปเชื่อเพื่อน เนี่ย มีแต่วัยเกษียณ มีแต่วัยเกษียณ ตกใจหมดแต่ว่าเพิ่นมาจังใดไปจังใดของเพิ่นเนาะ นั่นอยู่ เนี่ย เพิ่นมาจอดแล้วเพิ่นก็ไปของเพิ่น สิไปนอนอยู่บึงโขงหลงว่าซั่น นอนอยู่บึงโขงหลงคืนหนึ่ง แล้วจังสิกลับมา พุ้นบึงโขงหลงก็ออกไปพุ้น ทางนครพนมพุ้นน่ะ เขตบึงโขงหลง โอ้ เพิ่นมาเปิดน้ำพญานาคพร้อม พญานาคพ่นน้ำ ป๊าด บ่ได้น้อยอะ บึ้มๆ ไปใส่ เออ เพิ่นก็เข้ามาแหน่ ไปแหน่ ไหว้พระใหญ่แหน่ เพิ่นจะมีหน่วยหยังก็มีหน่วยบริการ มีหน่วยส่งทางพร้อมเด้ เคยไปขี่รถนำขบวนเขาเจ้า บ่แม่นแล่นธรรมดาเด้ครับ ความเร็ว ขี่เร็วพอสมควร ปุ๊บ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  ไปปานรถใหญ่เด้นั่นอยู่ นี่ก็จะมีคนคุมทีมงานไป เออ ว่าบ่ทันเกษียณเด้เพิ่นว่า <laughs> ลางคนว่าเพิ่นมีความสุขมา นี่จังซี่ ถีบผูกใส่ดากใส่ท้ายพร้อม <laughs> เตรียมอุปกรณ์ให้ครบเลยครับ นั่น ขี่รถไปฟังเพลงไป
แข็งมากเลยครับ แข็งมาก แข็งมาก
<laughs>
ล้อรุ่นนี้เนาะ สบาย
เออ
บ่ได้บืน บ่ได้บืน
คันอยู่เฮือนเฮาก็บ่กล้าขี่ไกล เพราะย้านไปตำก้อนหินจักก้อนก็ขาดแล้วเนาะ จีบๆ ดอกในเจ้าว่าคันละ 2-3 หมื่นนี่แหละเพิ่นว่า ใส่ บ่ นี่รถประจำตัวเพิ่น อันนี้บ่ได้มาหวังเพื่อสิแข่ง มาสุขภาพมีความสุขซื่อๆ แม่น แม่น
ปลดเกษียณ มีเงินเกษียณกินแล้ว
เดินทาง เอา เป็นกำลังใจให้เด้อ เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกเส้นทางกับทีมงาน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง